สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมทุ่งนาช่วงเย็นๆค่ะ ตะวันตกดินแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นไลฟ์ที่สี่นะคะ อี พี สี่ค่ะ กำลังรอผู้ชมอยู่นะคะ รอเพื่อนๆเข้ามาค่ะ ไลฟ์จาก ไร่นาศรีเพิ่มพูนนะคะ จะได้ยินเสียงเขียดค่ะ บรรยากาศตอนค่ำนะคะ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะคะ เมื่อเช้านี้เราตัดหญ้าตรงนี้นะคะ ตัดหญ้าในนาค่ะ ไปให้น้องวัวค่ะ ข้างๆก็เป็นบ่อปลาบ่อเล็กนะคะ มีสายบัวค่ะ เรากำลังผันน้ำเข้านานะคะ เพราะว่าข้าวฝั่งโน้นค่ะ ออกรวงแล้ว เราก็เริ่มปล่อยน้ำออกค่ะ วันนี้พามาค่ำหน่อยค่ะ บรรยากาศ อันนี้เป็นป่า อันนี้เป็นปลูกหญ้านะคะ หญ้าไนท์ค่ะ เกิดงามมากเลยค่ะ หนา เราตัดยังไม่ครบเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะเกิดอีกแล้วค่ะ งามมากค่ะ ตรงนู้นเราก็ปลูกหญ้าไนท์นะคะ เรากำลังเริ่มปลูกค่ะ วันนี้มาค่ำหน่อยนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศมืดๆของทุ่งนาค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น อันนี้ยังไม่ออกรวงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ทักทายคอมเมนต์ได้นะคะ เสียงเขียดค่ะ เสียงร้อง อยู่กลางทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาของเราค่ะ ทุ่งนาสีเขียว ข้าวกำลังแตกกอค่ะ เราก็แบ่งที่นาปลูกหญ้าให้วัวด้วยนะคะ เราไม่ได้ทำนาข้าวทั้งหมดค่ะ ก็จะมีทั้งข้าว อันนี้เป็นข้าวดำนะคะ เป็นนาดำค่ะ ฝั่งนู้นก็เพิ่งเป็นนาหว่านนะคะ เพิ่งหว่านได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ มีน้ำค่ะ น้ำขังทุก น้ำขังตลอดค่ะ ฝนตกมานี่คือเราเก็บน้ำไว้ในบ่อนะคะ แต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วค่ะ แต่เห็นพยากรณ์ว่ามีพายุเข้า แต่ว่ามันไม่มาโซน โซนโคราชค่ะ แต่เราก็ยังมีน้ำที่บ่อ มีน้ำขังตลอดนะคะ ตรงนี้เรามีปล่อยปลาด้วยนะคะ ในนาข้าว ในนาดำค่ะ ตรงนี้ ปล่อยปลาค่ะ เป็นปลากินพืชค่ะ ปลานิลปลาตะเพียนนะคะ ตรงนี้เราปล่อย ก็จะมีปลาช่อนที่มันค้าง บ่อค้างนาเราด้วยนะคะ แต่เราปล่อยไปเยอะเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่าน ยี่สิบสาม ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ชมทุ่งนายามเย็นค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะคะ ที่ที่บ้านเราค่ะ บรรยากาศ อันนี้เราผันน้ำเข้านานะคะ คือปล่อยน้ำออกจากข้าวที่กำลังออกรวงค่ะ ให้มันออกรวงเต็มที่นะคะ อันนี้ก็คือ
การลักน้ำนี่คือการลักน้ำ
อืม
นี่การลักน้ำเวลาเราเวลาเราต้องการปล่อยน้ำเราก็กดลง กดลงน้ำก็จะไหลลงนี้น้ำน้ำก็จะไหลลงนี่เวลาเราไม่ต้องการเราก็ดันมันขึ้นตรงมันก็น้ำก็จะไม่ไหล สะดวกในการเปิดถ่ายน้ำนะครับ
ฝั่งนี้นะคะ
ปล่อยน้ำ
ไหลแรงนะคะ <clears throat>
กับเก็บน้ำ
ทดลองเลี้ยงปลาในนาข้าวค่ะ แต่คิดว่าน่าจะรอดนะคะ น่าจะได้กินอยู่ค่ะ ช่วงที่เราเกี่ยวข้าว สร้างแหล่งอาหาร ให้กับนาเราค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าซูเปอร์มาร์เก็ตรอบทุ่งนานะคะ เริ่มมืดแล้วค่ะ บรรยากาศทุ่งนานะคะ อันนี้เป็นคันนาที่เรามีประโยชน์มากนะคะ เพราะว่าเราถ้าหญ้ายาวนี่ค่ะ เราก็ตัดไปให้วัวด้วยค่ะ อันนี้ตัดยังไม่เสร็จเลยค่ะ ตัดได้ครึ่งหนึ่งอันนี้เรามาเฝ้าน้ำนะคะ เพราะเราเราผันน้ำเข้านาข้าวค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ คอมเมนต์ได้นะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ไร่นาศรีเพิ่มพูนค่ะ เราก็จะมีทักทายพูดคุย แล้วก็ลงคลิปทุกวันนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราค่ะ พ่อบ้านก็เดินสำรวจนะคะฝั่งนู้นก็จะมีบ่ออีกสองบ่อนะคะ เริ่มมืดแล้วค่ะ เริ่มจะไม่เห็นแสงแล้วค่ะ เริ่มจะหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ ทักทายได้นะคะ จากที่ไหนบ้างค่ะเสียงเขียดจะนาร้องนะคะ เริ่มมืดแล้วค่ะ ทักทายได้นะคะ ไร่นาศรีเพิ่มพูนอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะแปลงนี้เราตัดเมื่อเช้านี้นะคะ ตัดหญ้า อันนี้เป็นบ่อเล็กค่ะ มีปลาทุกบ่อนะคะ เราปล่อยปลาทุกบ่อเลยค่ะ ปล่อยไว้กินค่ะ เริ่มมืดแล้วค่ะ รอบบ่อก็มีปลูกหญ้าเนเปียไว้นะคะ รอบๆบ่อ แล้วมีต้นกล้วยค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ รอบบ่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จะมืดแล้ว มืดแล้วค่ะ เริ่มจะไม่เห็นแสงแล้วค่ะ เริ่มจะมืด เริ่มไม่เห็นเป็นต้นข้าว เห็นเป็นต้นหญ้าแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไร่นาศรีเพิ่มพูนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง สิบสี่ ท่านค่ะ แปลงนี้เราปลูก ตอนแรกเราปลูกแพงโกล่านะคะ แล้วมันขึ้นไม่ค่อยงามค่ะ เราก็เลยเอาหญ้าไนท์มาปลูกค่ะ ปลูกเสร็จไปวันก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะติด เดี๋ยวรอสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะติดค่ะ
ดำเอา
เราใช้
ดำ
เราใช้วิธีการดำเอาเหมือนดำนาค่ะ วัวของเราที่คอกมีไม่เยอะนะคะ มีสิบกว่าตัวค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ไลฟ์นี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราค่ะ ไว้พรุ่งนี้เราจะมาอัปเดต ที่นาของเราให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน